สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูว่า เป็นสายพิสูจน์นะครับ ใครที่ไม่ชอบพิสูจน์ก็ข้ามไปได้นะ ใครที่สนใจเรื่องนี้ก็มาดูกันครับ ก็ดูว่าทำไมไซน์หกสิบ ถึงเท่ากับรูทสามส่วนสองแล้วก็คอสหกสิบองศาเนี่ยทำไมเท่ากับหนึ่งส่วนสอง นะครับป่ะเดี๋ยวครูจะพาตามหานะครับว่าเพราะเหตุใดนะ ชึบตรงนี้ แน่นอนถ้าครูให้คู่อันดับมาคู่อันดับหนึ่งใช่ไหมครับคู่อันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกคู่อันดับอะไรพวกเนี้ย ครูจะสามารถสร้างวงกลมได้เสมอ ใช่ไหมเช่นเช่น สมมุติว่าครูมีคู่อันดับ เนี่ย เอาหนึ่ง สามแล้วกันขึ้นมาอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นครูก็จะมีอันนี้ใช่ไหมครับนี่ ก็จะมีพิกัด x y แล้วก็จุดหนึ่ง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สามก็คือจุดตรงนี้ คือพิกัดหนึ่ง สาม ครูก็สามารถสร้างวงกลมได้เสมอใช่ไหม วงกลมที่อะไรเอ่ยที่ผ่านจุดหนึ่ง สามและมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์นะครับครูจะสร้างได้นี้เสมอ เอาคร่าวๆแล้วกันเนาะ นี่ อาจอาจจะไม่เป๊ะนะครับต้องขออภัย นี่ประมาณนี้เห็นไหมสร้างได้เสมอ เห็นไหมเอ่ย สร้างได้เสมอเพราะฉะนั้นถ้าครูพูดถึงจุด x y ใดๆครูก็สามารถสร้าง วงกลมที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดศูนย์ ศูนย์ และผ่านจุด x y ได้เสมอ และวงกลมนั้นที่เห็นเนี่ย สมการคืออะไรครับ วงกลมสมการคืออ่ะม สี่จะรู้จัก นะ x กำลังสอง เปลี่ยนใส่นิดนึง บวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองใช่ไหมครับโดยที่ r r คือใคร r คือระยะห่าง ระหว่าง พี โอ r คือ พี โอ นั่นเอง โอเคไหม นะอ่ะตามมาตอนนี้ เราเริ่มกำหนดแล้วนะรู้รู้จักแล้วนะมีจุดจะสร้างวงกลมได้นะครับ ชึบต่อมา เหมือนเดิมถ้าจุดนั้นน่ะครู เอ่อเขาเรียกว่าไงนะครูสังเกตเข้ามากำหนดให้มันอยู่ในข้อที่หนึ่งเลย อยู่ในจตุภาคที่หนึ่งเลย ให้จุด P x y เนี่ยเป็นจุดที่อยู่ในจตุภาคที่หนึ่งเลย เห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นครูก็จะรูปตามนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นครูจะได้ อยู่ในจตุภาคที่หนึ่งใช่ไหม เพราะฉะนั้นครูจะได้อะไรเอ่ย x ก็ต้องมากกว่าศูนย์และ y ต้องมากกว่าศูนย์ แบบนี้ใช่ไหมเพราะเป็นจุดในจตุภาคที่หนึ่งนะลูก ข้อนั้นที่หนึ่ง เห็นไหม อ่ะและครูก็สามารถลากเส้นตรงจากจุด P ลงมาตั้งฉากกับแกน x ที่จุด Q ได้ ดังรูปโอเคไหม ที่มีลากเส้นตรงจากจุด P นะลูกตรงนี้ลากเส้นตรงจากจุด P ไปตั้งฉากแกน x ที่จุด Q นี่เลยปึ๊บแบบนี้เห็นไหมครับทำนี้ได้ เสมอ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นครูก็จะได้อะไรครับ จะได้ สามเหลี่ยม มุมฉากใช่ไหม พี คิว โอ ใช่ไหมลูกโดยมี O นี่อ่า Q สิ เป็น มุมฉาก แบบนี้ โอเคไหมเอ่ย นะเพราะฉะนั้นครูก็มาสังเกตตรงนี้ต่อนะ ตรงเนี้ยครับ ให้เป็นมุม เซตา เห็นไหมครับเพราะครูตรงเนี้ยปึ๊บตรงนี้นะครับ ตรงนี้กำหนดให้มันเป็น เซตา แบบนี้ โอเคนะเพราะฉะนั้นครูก็จะได้ กำหนดให้ เซตาเท่ากับ P O Q นะครับเพราะฉะนั้นไซน์เซตาครูก็คือ ก็จะเป็นอะไรเอ่ย ตามนี้ใช่ไหมข้าม ก็คือจะกลายเป็น y ใช่ไหมครับตามพิกัดเลย ชิดก็จะกลายเป็น x ตรงนี้ฉาก คือ r คือรัศมีของวงกลมนั่นแหละใช่ไหมนี่ครูยังกำหนดเลย ให้ r เท่ากับ พี โอ นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ได้ตามนี้ ปึ๊บสูงนิดนึงปั๊บอ่าไม่ตกขอบนะไซน์เซตาจึงเท่ากับข้ามส่วน ฉากก็คือ y ส่วน r cos ก็คือ x ส่วน r ชิดฉาก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้ครูได้ x เท่ากับ r cos เซตา y เท่ากับ r sin เซตานั่นเองลูกนี่ตัวนี้จำไว้นะเพราะตอนนี้ณปัจจุบันที่เราได้นะลูกนะ ก็คือ ถ้า พี เอ็กซ์ วาย เป็นจุดที่อยู่บน quadrant ที่หนึ่งอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งเนี่ยบนวงกลมเนี่ย นะครับเราจะได้ว่า x คู่อันดับเนี่ยคือคู่อันดับ r cos theta แล้วก็ r sin theta นี่นะ ต่อมาชึบกรณีเฉพาะ ถ้าครู สังเมื่อกี้คือ r ใดๆไงต่อไปถ้าครูให้ r เป็นหนึ่งครับ เนี่ยคำว่าวงกลมหนึ่งหน่วยก็คือ r เป็นหนึ่ง เห็นไหมครับเพราะนั่นก็คือ p O เป็นหนึ่งนั่นเอง นะ ครูจะกรณีเฉพาะ บีบเข้ามาว่าและมากไปกว่านั้นครูให้เซตาเมื่อกี้เป็นหกสิบองศาด้วยเพราะฉะนั้นถ้า พี โอ เอ เท่ากับ หกสิบองศาอ้อครูลืมบอก A A ที่กำหนดคือจุดหนึ่งศูนย์นะครับมันจะมีอยู่แล้ว เนาะถ้าวงกลมหนึ่งหน่วยอะ วงกลมหนึ่งหน่วย A จะเป็นจุดหนึ่งศูนย์เป็นจุดบนแกน x นะครับถ้าเซตาเท่ากับหกสิบองศา ครูก็จะได้นะครับแล้วอะไรเอ่ย เนี่ยปึ๊บ สามเหลี่ยมตัวเนี้ย พี เอ โอ เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมอะไรครับ ด้านเท่า ใช่ไหมเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นะครับเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูได้คืออะไรเอ่ย เอ่อ พี โอ เป็นหนึ่งไง เท่ากับ พี เอ โอเคไหมหนึ่งเลยเท่ากับ พี เอ โอเคไหมครับและเท่ากับ พี โอ ด้วย ได้ตรงนี้แล้วนะ อืมเพราะฉะนั้นจาก ทีละ step ไปลูกนะตัวนี้ค่อยๆคิดตัวนี้นะจะได้เห็นชัดๆนะลูกเนาะ หนึ่งเท่ากับ พี โอ อ่าต่อไปตรงนี้ทบทวนตัวไหนดีเนาะทบทวนสักตรงนี้ก่อนแล้วกัน นะขอจะทบทวนตรงนี้ มุมนี้อ่ะมุมนี้แหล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 ะทบทวน มุมทบทวนแล้วกันปึ๊บ ระยะทาง ระหว่าง สองจุดบน พิกัดฉาก ใช่ไหมจำได้ไหม ก็คือมีจุด ปึ๊บสองจุดนี้ลูกเส้นตรง P x หนึ่ง y หนึ่ง Q x สอง y สองใช่ไหมเวลาเราพิสูจน์เราก็พิสูจน์ยังไงเอ่ย สร้าง เส้นตรงสองเส้นผ่านจุด สองจุดนี้ให้ตั้งฉากกัน นี่ แล้วก็ใช้พีทาโกรัสอ่าเราก็จะพิสูจน์เราก็จะเห็นว่า ตรงนี้ ปึ๊บก็จะเป็น y สองลบ y หนึ่ง ปึ๊บอันนี้ก็จะเป็น x สองลบ x หนึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสุดท้ายก็จะได้อะไรเอ่ย พี คิว เท่ากับ root อ่า x สองลบ x หนึ่งกำลังสองบวกกับ y สองลบ y หนึ่งกำลังสองครับใส่ square root ด้วยเพราะมันคือพีทาโกรัส แบบนี้โอเคเนาะนี่นี่คือพ้นจุดถึงจุดจำสูตรนะลูก ตัวนี้สมบัติตัวนี้ได้แล้วนะ ระยะทางระหว่างจุดถึงจุดก็คือเอา จุด x ลบ x กำลังสองแล้วก็ y ลบ y กำลังสอง บวกกัน แล้วก็ ถอดรากที่สอง ตามนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้หนึ่งเท่ากับ พี โอ ปึ๊บเพราะคุณจะได้ หนึ่งจึงเท่ากับเอ่อ x กำลังสองบวก y กำลังสองใช่ไหมใส่รูทด้วย เพราะสุดท้ายครูก็ได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับหนึ่งเป็นสมการที่หนึ่งแล้วกัน แบบนี้ เห็นไหม ต่อไปหนึ่งเท่ากับ พี เอ ล่ะ หนึ่งเท่ากับ พี เอ แล้ว พี เอ เพราะฉะนั้น พี เอ ก็คือ root เอ่อ x ลบหนึ่งกำลังสองบวกกับ y ลบศูนย์กำลังสองใส่ root ด้วย นี่แบบนี้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นครูก็จะได้ เอ่อ x ลบหนึ่งกำลังสองบวกกับ y กำลังสองเท่ากับหนึ่งเป็นสมการที่ สอง แบบนี้ เห็นไหมนี่สองสมการนะครับ นี่ หา x ออกมาก็จบเพราะ x คือ cos เซตา r cos เซตา r เป็นหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เอาหนึ่งลบสอง ใช่ไหมขออนุญาตมาแก้ตรงไหน ตรงนี้แก้ๆแล้วกัน หนึ่งลบสอง ชอบสวยๆหนึ่ง ลบสอง ก็จะได้ x กำลังสองลบ x ลบหนึ่งกำลังสองเท่ากับศูนย์ครับ อย่างนี้นึง เนาะเพราะก็จะได้ x กำลังสองลบอันนี้ก็เป็น x กำลังสองบวกสอง x ลบหนึ่งเท่าศูนย์เพราะได้ x เท่ากับหนึ่งส่วนสองครับไหม ได้แล้ว x เท่าหนึ่งส่วนสอง เพราะฉะนั้นแทนค่าลงใน ที่หนึ่งนี่ กูก็จะได้ปึ๊บตรงนี้ y จะเท่ากับ อัด แน่นเลย แต่ y คือ cos y คือ sin เพราะฉะนั้น cos หกสิบองศาจึงเท่ากับหนึ่งส่วนสอง และ sin หกสิบองศาเท่ากับ รูทสามส่วนสองครับ อืม เห็นไหม คือถ้าจะพิสูจน์มันก็จะยุ่งยากอย่างเงี้ยลูก เพราะฉะนั้น หลายคนเลยไม่ชอบพิสูจน์ เพราะพิสูจน์มันต้องบอกเหตุผล มันต้องมีเหตุผลเป็นขั้นตอนในทางคณิตศาสตร์ โอเคไหม นะครับ โอเคครับผม